เห็นกันอยู่ก็คืออะไร อ๋อ 50-60 ก็เกษียณ เกษียณออกมา มานั่งทำอะไร มานั่งเปื่อย บางคนก็คิดว่า อ๋อ มีเงิน ก็คือมีเงินเก็บ มีอะไรแล้ว จะไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ทำไมคุณไม่เลือกทำตอนที่คุณยังมีแรง แล้วคุณก็ทำความชอบไปด้วย คุณจะไปเริ่มตอนที่คุณ 50-60 หรอ ไม่มีแรงหรอกตอนนั้นน่ะ นั่งมองฟ้ามองดินไปเถอะ หมดแรงแล้ว ตอนนี้คุณยังมี power คุณยังมีพลังอยู่นะ คุณใช้พลังของคุณให้ได้มากที่สุด ไม่มีใครที่จะเข้าใจเบื้องลึกของคุณดีเท่ากับตัวคุณ คุณไม่ต้องไปนั่งอธิบายใครด้วยซ้ำ เพราะทุกคนมีเกมชีวิตเป็นของตัวเอง ทุกคนมีเกมชีวิตเป็นของตัวเองนะ คนที่สำเร็จ success ตัวเองได้ง่ายก่อน ได้ไวก่อน คือการที่เขาฟังเสียงตัวเองมากกว่าฟังเสียงคนอื่น เพราะว่าอะไร เพราะว่าเสียงคนอื่น มันทำให้คุณไปถึงเป้าหมายช้า